สวยน่ารักนิสัยดีโอนไวชื่อแบบโอ้โหใครจะจำไม่ได้
เล่นด้วยได้เสมอ
เบลชาย สวัสดีครับเดี๋ยวตาหน้าเดี๋ยวสลับได้ครับผมเดี๋ยวสลับกับบาร์ FS Dream นะ น้องบาร์เล่นหลายตาแต่เดี๋ยวใครที่ยังไม่ได้เล่นนะเดี๋ยวสลับกันเล่นได้ครับมีเมื่อกี้ฟิลเอ็กอะหลุดไปเมื่อกี้ เดี๋ยวสลับกันเล่นนะคนที่ยังไม่ได้เล่นนะครับสลับตากันเล่นได้ ใครได้เล่นบ่อยแล้วก็เดี๋ยวสลับให้เพื่อนเล่นนะใกล้ๆจบตามมา standby รอนะครับ
ที่จริงอะ
คุณบอลสวัสดีครับ
ที่จริงอะผมเข้ามาแล้วแล้วเมลเอ็กเขาเข้าก่อนไงผมก็ยังเข้าไม่ได้เมลเอ็กปุ๊บผมก็เลยกดเข้าเลย
ผมก็จะสลับอยู่เห็นอ่อนเห็นไม่อ่อนไงไม่มีกำลังใจ แจ้งข่าวด่วนว่าพี่ออฟเขาไม่สบาย ทราบข่าวมาจาก ไอกิจไปสืบข่าวมา
แอะ
ไม่รู้ไปหาข่าวมาจากไหนเหมือนกัน
อย่าไปบอกเขาสิ
<laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าเขาไปรู้มาได้ไงอ่ะรู้วงในเหลือเกินว่าพี่เขาไม่สบาย
ข่าว ข่าวหลังไมค์ครับเขาเป็นภูมิแพ้
รู้ลึกจัง
เขาแพ้อากาศ มาแกงเจ็บนะ มาแกงเจ็บจัดนะ
ผมก็เจ็บ <laughs> ซานนี้มันตีไวอย่างวะ มันเอารูนอะไรมาเนี่ยปกติไม่ได้ตีไวขนาด สวยครับ
สวยนะ
แต่เรามันตัวเหลียดอยู่แล้วแหละเล่นในบ้านไปเรา
ขนาดผมมาตัวยืนในป้อมแล้วอะมันยังถล่มผมในป้อมยับเลยอะเกือบตายเลย
ทำได้แค่ปลอบใจ
เฮ้ยน้องเอสเอสดีมเล่นดีอยู่
เดี๋ยวเอาสาวมาเล่นด้วยโอเคครับ คุณเซตสวัสดีครับเล่นด้วยกันได้นะเฮ้ยคิวเล่นพ่อมา
เอลสิเอ
นี่ไง
เอลสู่ผมจะไปเปลี่ยนจาก scope สองเป็น scope แปดเลยอะถ้าเกิดเอาสาวมา
<laughs> มองไกลแต่ก็ใช่ว่าจะยิงโดนต้องบอกว่ายิงแม่นสวัสดีคุณเซตด้วยนะครับบนสองบนสองคิวเลนอยู่บน
มาใส่ scope ดีแล้วต้องโดนเนี่ย
อ๋อโอเค ไม่ต้องเปิด map ให้เหนื่อยเลยมี scope ไกล ลาได้ไหมอ้ายลาได้ลาได้ใช่ไหมอ้ายลาได้ด้วย
อืม อืม
<laughs> อุ้ยบานเจี๊ยบ ชมผมด้วยผมยืน act อยู่เนี่ยผมยืน act อยู่เนี่ย นี่ ก็ตีสองไปสี่
ถ้าเกิดเป็นสาวรัดก็ว่าไปอย่างไง
โอ้โหไม่ชมเลย มัน2-1อ่ะเนี่ยผมอุตส่าห์วิ่งไปลาดได้ตอนเหลือ500ลาดได้เฉย
โอ้โห มันเปิด skill สองยิงไม่เข้าเลยวะ
คิวเลน คิวเลนโผล่กลางนะครับระวังแอลขวา ของผมครับไอ
เอสเอสดี้ไปรีเลยไปรีเลยไปรีเลยมาแกงมาไปรีเลย
คิวเลนลงล่างนะ
ถอยหน้าเมดอะ
คิวเลนลงล่างระวังระวัง คิวเลนหายระวังโดนเติมตรงบูนะผมไม่ปิดกลางให้ เยอะนะเยอะนะเคลียร์คลิปก่อน carry เจ็บมาก คิวเลนล่างนะไม่เห็นละ วางก็สามารถยิงดอกไม้ไฟเล่นได้นะ เฮ้ยข้อดีของการมี ไอ้นี่เนี่ย เฮ้ย เข้ามาดีครับเมียนติเฟย
ไม่มี scope ยิงไม่โดนเลยฮะ
เจ็บอยู่ฮะคิวเลนก็เกาแรงแรงซานี้ก็กระทืบแรงแรงสับหัวผมจีนหน้าสะดุ้งเลย
โดนนะโดนนะ
เมดโลเมดโลลาดหน่อยได้ปะล่ะ <laughs> วิ่งมาดื้อๆเลยลาดเฉยเลยเรา ซานิสซานิสตันซานิส สวนไปหนึ่งทีซานิสเจ็บมาก 20% คิวเลนหาย ซานิสโลป้อมสองป้อมกลางป้อมกลางผมซ้อนซานิสอยู่ เล่นกลางเล่นกลางเล่นกลางเมดจี้กลางเลยผมซ้อนเมดอยู่คิวเลนโผล่กลางนะป้อมกลางหลังป้อมกลาง คิวเลนกับซานิส เห็นเงาแวบๆอยู่เมื่อกี้ ซานิสน่าจะรีอ่ะคิวเลนกันไหมกลางกลาง กลางสองนะคิวเลนกับเมดระวังแอลขวานะแอลขวาโผล่นะเมดเติมหน่อยเติมบทเติมล่างเติมล่าง ผมไหวผมไหวซานิสไม่รีเว้ยเฮ้ยซานิสครึ่งหลอด
อ้า
ระวังคิวเลนนะคิวเลนหาย
โดนเทลนะยิงโดนเทลนะ คิวเลนอยู่นี่ไง
โอเคโอเคซานิสหายนะ ซานิสน่าจะเติมกลาง ระวังแอลขวาซานิสผมดันกลางฟรีอยู่ รออยู่ซานิสแอลซ้าย อะไรเหรอจ๊ะพ่อหนุ่มเขาเห็นนะ นี่ไงหนึ่งที ปิดโตโร่ได้ปิดโตโร่ได้ตันโดนตันโดน อันติเอ้ยไม่ถึง โดนเกี่ยวแล้วก่อน กลางเข้าฟรีอยู่ ซานิสกลางโตโร่แอลขวา เล่นซานิสได้นะ ก็ไม่มีคนซ้อนนะ โอ้ถ้าโดนนี้ได้สวนได้สวนได้ขอแค่โดน
ได้
ขอแค่โดนทีเดียวตีธรรมดาเอ้ยผมเจ็บผมเจ็บผมถอยแล้วคิวเลนหาย
ผมโดนอันติ
ผมระแวงคิวเลนอย่างเดียวเลยเนี่ย
ผมโดนอันติเทลอะ
ผมรออยู่เข้าหน่อยผมรออยู่3วิสตัน2 1เกี่ยวโดนเกี่ยวโดน ได้แค่นี้แหละ ผมถอยแล้วคิวเลนหายนะระแวงแต่คิวเลนเนี่ย ผมถอยกันบนแล้ว
นี่เอ็กซ์เอ็มเล่นดีนะ
คิวเลนโผล่ล่าง
ว่าน้องไปน้องเล่นดีนะ
เปลี่ยนเลนด่วน <laughs> เปลี่ยนเลนด่วนเปลี่ยนเลนด่วน
รู้สึกน้องใจถึง รู้สึกน้องใจถึงขึ้น200%เลย
แสดงว่าเขาเล่นต้นไม้ช่ำ
น้องใจถึงกว่าเมื่อกี้อยู่
ผมดันบนฟรีฮะ
น้องก็ใจถึงดีนะตาเนี้ย
นี่ไงเราพึ่งได้ด้วย แบบป่าวันป่าวัน ใจถึงพึ่งได้ โอ้ยป้อมเกือบแตก
สุดระยะผมว่า
ไม่เสี่ยงไว้จุดดอกไม้ไฟ เช็คกินก่อน
นี่เป็นไงเล่า ต้นไม้ตบบล็อกหูแตกไปแล้ว
ได้บนได้บน
เอาง่ายๆต้นไม้คิวไปสามแล้วผมแอคซิสไปเจ็ดแล้ว
<laughs> ซ้อนอยู่ กลางกลางคิวเลน ซ้อนอยู่มีอันติ อันติโดน ตันเมดโดนนะผมถอยกันบนแล้ว ซ้อนบนได้ป่ะซ้อนบนได้ป่ะ ผม skill หมดแล้วกันป้อมได้อย่างเดียว ซ้อนน่ะซ้อนบนหน่อยนะ
โดน
ผมเยอะ
แต่โดนโตโร่นะ
ไหวไหวกันบนไหว ปิดได้นะปิดได้นะผมยืนล่ออยู่ ยืนขาไม่ตันโดนมัน ulti ไปแล้ว โอ้ยเจ็บหลายอ้าย
โดนโดนเฮียนุ
ผม skill หมด2 วิ อ้าลาดไม่ทัน สวยฮะ เน้นลุมอยู่แล้ว1-1ผมไม่สู้
เรียบร้อยฮะ
นี่ไงผมรี ตายสี่ตายสี่เหลือคนเดียวฮะเพื่อนตี dark นะ ตอน dark หน่อยนะ เพื่อนรีหลายคนเพื่อนรีหลายเพื่อนรีนะ
ซ้อนไม่ไหวแล้วฮะ
เอ้ยคิวเลนเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยเว้ยตายห้าตายห้า นี่นะ
ผมเคลียร์ล่างนะผมเคลียร์ล่างนะผมเคลียร์ล่างนะ
ผมดันบนฟรี มันเกิด4 คนแล้วนะโอ้ย โอ้ยหนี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 ตายหนีตายหนีตายใครเห็นก็ว่ารอดรอดดิวะ จุดดอกไม้ไฟฉลอง เออรู้ไหมว่าพวกเอฟเฟกต์พวกอะไรเงี้ยฝั่งตรงข้ามเขาเห็นปะหรือว่าเห็นเฉพาะฝั่งเดียวกัน เฮ้ยอย่าขยันตามดิเกือบแตก
น่าจะเห็น
เกือบแตกแล้วไงไม่เอ้ย
ขนาดพวกสติกเกอร์ยังเห็นเลย
ใช่ไหมผมกดพูไปนี่เขาเห็นปะเนี่ยผมกดบ่อยๆ
น่าจะเห็น เขาหน้ากำลังจะหมั่นไส้อยู่อะไรประมาณนั้น
<laughs> ซานนี้มันตามสุดเลยเนี่ยผมมา warp อยู่หน้าป้อมมันยังตามมาเลยเนี่ย อ่ะล่อล่อล่อกลางสี่คิวเลนซานิสอยู่บนนะกลางสี่ตรงป้อมสองอ่ะ ซานิสไม่เข้าเว้ยซานิสน่าจะรีนะ รีไปกันเพื่อน เฮ้ยคิวเลนเล่นไม่ดีเลยเว้ย คิวเลน0-4แล้วผมใจร้อนไปหน่อย
โอ้โหยิงพลาด
ผมซ้อนกลางให้
คิวเรนเจอผมเก็บนิ่มๆเลย
มังกรใหญ่มังกรใหญ่มังกรใหญ่ คิวเลนเล่นแบบใจร้อนนิดนึงอะฮะ เมดเติมเพื่อนนะครับเพื่อนเปิดมังกร ปิดซานิสได้นะถ้าจะมาเติม ซานิสอยู่บนอีกคนน่าจะเป็นเมดนะเมดกลาง อะไรแล้วจะวัดก็ไม่บอก
อืม
ก็มาก็มาก็มา ก็มาไปอยู่แล้วเงินนำเฟ้ย
ไม่โดนด้วย
ซานิสตายแล้วเหลือ4 คนนะกลาง3ล่าง1ผมดันบนฟรี ได้บนได้บน เทลเทลเทลโลเทลโลต้นไม้ไถสวย ตาเอดาบแดงมาแล้วจ้า ของผมของผม
เอ้า
ละ
พี่เฮาทำไมทำอย่างนี้อ่ะ
<laughs> ตอนนี้มาละเต็มที่
พี่เฮา ทำอย่างนี้ โอ้โหคือแบบเมื่อกี้แบบแม่นเป๊ะเลยนะ
ซ้อนหน่อย
ผมไม่ได้ยืนอยู่ในวงวะ อยู่ในวงนี่แตกไปแล้ว
บอกแล้วว่าวิ่งมาลัดเต็มที่ จบได้จบได้ผมดันบนไว้อยู่ 9 นาที ป่ามันเหมือนโยนโยนอะฝั่งนั้นนะ
นิ่ม
เดินโยนเดินใส่เดินใส่อย่างเดียวเลย สวัสดีนะครับ อุบลจูเนียร์สวัสดีครับ ใครจะเล่นด้วยคอมเมนต์จองคิวเด้อ